สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มา เข้าวัดนะครับ ก็ จะมาไหว้หลวงพ่อครับ ก็เดี๋ยว จะพา ไปเก็บนะครับไปเก็บบรรยากาศของวัดนะครับ ก็วัดนี้ก็เป็นวัดโบสถ์นะครับ วัดโบสถ์ อยู่ที่สามโคกนะครับ หลวงพ่อโตนะครับ ก็จะเก็บ ภาพบรรยากาศนะครับของวัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ไปกันเลยครับ
100 บาทนะครับหรือจะ
นี่ครับก็เป็นทางเข้า
วิงเวียนศีรษะนะครับถามหายาดมยาหอมสมุนไพรนะครับของสนใจก็เรียนเชิญ
ของวัดนะครับ
นะครับมีจำหน่ายนะครับ ที่หลวงพ่อทันใจนะครับที่หน้าองค์หลวงพ่อโต นะครับและบนหอต้นมนต์นะร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ บูชานะครับซื้อหายาหอมยาดมนั้นเพื่อช่วยกันนะครับส่งเสริมนะครับช่วยเหลือ
ครับรถคนก็มาเยอะนะครับ ก็ รถจอดเต็มเลยครับ ก็นี่คือทางเข้าของวัดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่าคนจะเยอะขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะพาไปไหว้หลวงปู่โตองค์ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้คนก็เยอะอยู่ครับ ก็ ศรัทธาครับในองค์หลวงพ่อนะครับ ก็ เชิญชวนครับ ใครอยู่แถว ใกล้ๆครับ ก็แวะเข้ามา สักการะหลวงพ่อได้นะครับ ก็หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ผู้คนก็เยอะอยู่
ขอประกาศประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับเจ้าของรถยนต์ขอไข่ขอควาย4440นะครับเพื่อขอความกรุณาช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ ถ้าขยับให้แล้วก็ขอบคุณมากครับ
นี่ก็เป็นบริเวณที่ทำสังฆทานนะครับ
ก็บอกคนเรานะครับเกิดมามีอายุยืนยาว ก็เพราะไม่หมดลงชีวิตสัตว์ เกิดมาร่ำรวยทรัพย์สมบัติก็เพราะชอบบำเพ็ญทานนะครับขึ้นมาถวายสังฆทานเป็นการบำเพ็ญทานพอแพ้ตั้งนะโมสามจบพนมมืออย่าง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิ
นี่ก็เป็นจุดหนึ่ง
มายังพันเต
นะครับ เป็นหลวงพ่อเสวลีครับ
สังฆทานานิ สั ริวารานิ
ก็ อีกจุดหนึ่งที่คนมาสักการะ
ภิกขุสังฆสา
นะครับ หลวงพ่อศิวลี
โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน ผ้าไตรจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วยรวมถึงเจ้ากรรมและนายเวรเทวดาประจำตัว เทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอ
นี่ก็เป็นองค์ท้าวเวสนะครับ
ญ เชิญครับเชิญครับ
ผู้คนศรัทธาก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะ
สมัยหลวงพ่อกลวยท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับวัดโพธิการามท่านยังดำรงทานอยู่
นะครับก็เข้ามากัน วันหยุดสัปดาห์ครับ
นะครับท่านมักจะให้ก่อนจบ
เดี๋ยวก็ไปรับดอกไม้
น้ำมากกันเน่าใครลองมาทำ ฉันสดอยู่ทั้งวัน ดึงข้างหลังนะหัก
ไหว้หลวงพ่อ
หักแล้วไม่อยากได้แล้ว
ใช่
นะ โอ้โหไปเลย
เรื่องจริงทั้งนั้น
ไปไหว้หลวงพ่อกันครับ
วิวัฒนตุสัพพโรโควิรัสโต มาเตภวะวันตรายโยสุเขเนจายุโกภวะ อาเทวาทานาเสริกาเยชาวุฒาปายิโต สัตตโรธรรมาวัฏเต อายุวันโนสุขัง ปะรังเตอาคารัสสะโสเกตาเวรุณพุทธศาสเน อโลกันโตเกตาโหทัสสะสัพเพยเตเต ภาวะโตสัพพมังคลังนะสันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะสัพพะโสติภวันตุเต